ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ล้างกรรมด้วยอโหสิกรรม ในอดีต สมัยที่เมืองไทยยังนิยมใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเป็นสิ่งบำรุงพันธุ์พืชทุกชนิดให้เจริญงอกงาม อาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนซึ่งผมเคยเรียนอยู่ ท่านเคยทำโทษเด็กเกเรด้วยการ สั่งให้ไปตัดพืชชนิดหนึ่ง ใส่รถเข็นเอามาแช่ในน้ำโสโครก ที่ปล่อยจากห้องส้วมของโรงเรียน รอจนมันอิ่มน้ำโสโครกดีแล้วก็ตักขึ้นมาใส่รถเข็น นำใส่ในแปลงที่ขุดเป็นร่องยาว เพื่อเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ก่อนจะนำเมล็ดพันธุ์พืชมาหว่านลงในแปลงเพาะ แถวแถวกำแพงรั้วหน้าโรงเรียนทั้งด้านในและด้านนอก บ่ายวันหนึ่งซึ่งผมอยู่ในจำนวนเด็กเกเรที่ท่านหมายหัวไว้ ถูกเรียกตัวไปทำหน้าที่ดังกล่าว โดยมีท่านยืนควบคุมอย่างใกล้ชิด ป้องกันการทะเลถลายไปทำนอกเหนือคำสั่ง ขณะที่นำปุ๋ยเหม็นหึ่งไปหว่านลงในแปลงที่ขุดเตรียมไว้นอกรั้ว มีสุภาพบุรุษสูงอายุท่านหนึ่ง แต่งกายในชุดหรู คือกางเกงขายาวครึ่งแข้ง เสื้อสูทไม่ผูกเนคไท ในมือมีไม้เท้าค้ำยันไม่ให้หกล้ม เนื่องจากขาข้างหนึ่งของท่าน ถูกตัดกระดูกออกไปหลายนิ้ว ทำให้ขาสองข้างไม่เท่ากัน ถ้าไม่มีไม้เท้า จะเดินขยโยกเขยกเสียหลักล้มลงได้ทุกเมื่อ สุภาพบุรุษสูงอายุ กับอาจารย์ใหญ่รู้จักสนิทกันดี พอเดินผ่านมาก็หยุดทักทายกับอาจารย์ใหญ่อย่างเป็นกันเองครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินงอกแงกจากไปตามทางของท่าน ส่วนผมเหลียวมองดู จนท่านลับหายไปจากสายตา อาจารย์ใหญ่รู้ว่าสงสัยเรื่องอะไรจึงเมตตาเล่าให้ฟังว่า สุภาพบุรุษผู้นี้ชื่อโกศล อันเป็นชื่อแปลกใหม่ทันสมัยในยุคของท่าน ด้วยแต่เดิมคนไทยเรานิยมตั้งชื่อลูกคำเดียวโดดๆเช่น ในกิ่งในก้านในก้อน ฝ่ายหญิงจะชื่อ นางเมี่ยง นางเมา นางแม้นเป็นต้น ตอนยังเด็กนายโกศลเกิดมาในครอบครัวฐานะยากจน พ่อแม่หาเช้ากินค่ำ เมื่อโตพอจะช่วยตัวเองได้ พ่อแม่ก็พาไปฝากเป็นเด็กรับใช้ในบ้านคุณหลวงคนหนึ่ง คุณหลวงเป็นคนร่ำรวย อยู่เรือนไม้สักหลังใหญ่มีรั้วรอบขอบชิด สนามหญ้าหน้าตัวบ้านมีกระถางต้นตะโกดัดเป็นร้อยกระถาง อันเป็นพันไม้ที่นิยมกันมากในสมัยนั้น บ้านคนรวยต้องมีไว้ประดับบารมีทุกบ้าน มีแล้วก็ใช่ว่าจะปล่อยให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติ ต้องว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำหน้าที่ตัดแต่ง ดูแลต้นตะโกให้เป็นรูปทรงงดงาม เช่นเป็นรูปช้างยืนสะบัดงวง รูปไก่ฟ้าพญาลอกระพือปีกเป็นต้น ช่วงตัดแต่งต้องคอยดูแลอยู่เสมอ ไม่ให้ต้นตะโกที่ผ่านการดัดจนงดงาม มีกิ่งใบโผล่แซมนอกเหนือไปจากที่ดัดไว้ดีแล้วได้ นอกจากนั้นยังต้องคุ้มครองดูแลตะโกดัดอย่างจริงจัง เพราะขโมยนิยมลักเอาไปขายราคาสูงๆ เนื่องจากอยู่ในสมัยนิยม ใครๆก็อยากได้ไว้เป็นสมบัติ ฉะนั้นนอกจากช่างตัดแต่งกิ่งก้าน ยังมีนายโกศลกับหมาเฝ้าบ้านอีก สามสี่ ตัว คอยทำหน้าที่ยามเฝ้าระวังภัยที่จะเกิดกับตะโกดัด ที่จริงเป็นการตระเตรียมหน่วยป้องกันไว้อย่างรอบคอบ ช่างตัดแต่งดูแลตอนกลางวัน นายโกศลกับหมาทั้งฝูงช่วยกันดูแลตอนค่ำคืน ทุกอย่างน่าจะไปได้สวย เผอิญหมาฝูงนั้นถูกฝึกให้เห่าเก่ง ใครเดินผ่านหน้ารั้วบ้านซึ่งเป็นเหล็กโปร่งๆจะส่งเสียงเห่าดังครม คนรู้จักหรือไม่รู้จักเห่าไปหมด นายโกศลห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ยอมฟัง ตอนนั้นนายโกศลยังเป็นเด็กวัยรุ่นเลือดร้อน มีท่อนไม้ติดมือเอาไว้กำราบหมาที่ไม่เชื่อฟัง พอหมาเริ่มเห่าคนรู้จัก จะเอาท่อนไม้ฟาดขาหลังหมาเต็มแรงจนร้องเอ๋งเอ๋ง เหตุที่ฟาดขาหลังเพราะ หมายืนเอาขาหน้าเกาะลูกกรงรั้ว ตีขาหลังได้ถนัดมือ หมาบางตัวโดนตีบ่อยเข้าก็พิการเดินกระโผลกกระเพก สมัยนั้นคลินิกสัตวแพทย์ยังไม่มี คุณหลวงผู้เป็นเจ้าของสุนัข จึงรักษาไปตามเวรตามกรรม ช่วยเข้าเฝือกที่ทำขึ้นเอง เอาไม้ไผ่ผ่าซีกมาประกบขาทายา แล้วก็มัดไม้ไผ่ติดกันทำเป็นเฝือก หมาไม่สามารถกัดแทะเฝือกออกได้เอง แทนที่อาการบาดเจ็บจะหายเป็นปกติ นานไปกลายเป็นว่าขาเกิดอาการบวมเน่า เพราะถูกอบอยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทนานเกินไป ลงท้ายต้องพาไปโรงพยาบาลให้หมอตัดขาทิ้ง ก่อนที่ความเน่าจะลุกลามไปทั้งตัว นายโกศลเป็นต้นเหตุให้หมาเฝ้าบ้านคุณหลวงเคราะห์ร้ายดังกล่าวไปแล้วหลายตัว จนคุณหลวงเห็นท่าไม่ดีไล่ออกจากบ้าน กลับไปอยู่กับพ่อแม่ตามเดิม ตอนนั้นอาจารย์ใหญ่กับนายโกศลเป็นเพื่อนสนิทกัน ท่านตั้งใจเรียนหนังสือ ส่วนนายโกศลไม่สนใจการเรียน หันไปสมัครเป็นนายตรวจตั๋วรถเมล์ประจำทาง อันว่านายตรวจตั๋ว คือพนักงานดูแลความประพฤติของกระเป๋ารถเมล์ ซึ่งมีหน้าที่ฉีกตั๋วจากกระบอกทองเหลืองให้ผู้โดยสาร ที่จ่ายเงินตีตั๋วแล้ว แต่กระเป๋ารถเมล์บางคนมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง เก็บเศษตั๋วที่ใช้แล้วมายื่นให้ผู้โดยสาร ส่วนเงินใส่กระเป๋าตัวเอง นายตรวจต้องทำหน้าที่ขึ้นรถเมล์คันโน้นคันนี้ไม่ให้กระเป๋าไหวตัวทัน พอขึ้นไปบนรถได้ จะเดินตรวจดูตั๋วจากหัวรถยันท้ายรถ ตรวจแล้วจะเอาเล็บหัวแม่มือที่ยาวเป็นพิเศษ จิกจนตั๋วฉีกขาดเป็นร่อง ไม่สามารถเก็บเอามาเป็นตั๋วเวียนได้อีก พอตรวจเสร็จก็กระโดดลงจากรถด้วยความชำนาญ ทั้งๆที่รถยังแล่นอยู่ สมัยนี้เรียกว่าโชว์เหนือ สามารถทรงตัวด้วยการซอยเท้าวิ่งไปตามแรงเฉื่อยของรถ ไม่มีการเสียหลักหกล้ม นายตรวจไม่จำเป็นต้องมีความรู้สูง แค่มีคนค้ำประกันให้ว่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต บริษัทรถเมล์ประจำทางก็รับเข้าเป็นนายตรวจมีเงินเดือนกินพอสมควร เด็กที่เรียนไม่จบชั้นสูงๆรุ่นนายโกศล สมัครเป็นนายตรวจกันหลายคน เพราะการตรวจตั๋วเป็นเรื่องกุ้ยๆใครก็ทำได้ จะยากหน่อยก็ตรงโชว์เหนือ เหมือนนายตรวจรุ่นพี่ ต้องกระโดดลงจากรถคันนี้ไปขึ้นรถคันโน้นทั้งทั้งที่รถยังไม่ทันจะเข้าป้ายแต่ส่วนใหญ่ก็ทำได้ เพราะตอนนั้นรถใช้ความเร็วไม่สูงนัก คนขับก็ใจเย็น เหลือบดูจนรู้ว่า จะกระโดดก็ช่วยชะลอความเร็วให้ นายโกศลทำงานเป็นนายตรวจได้เพียงปีเศษก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับเขา ทั้งๆที่กระโดดขึ้นลงจนเชี่ยวชาญ แต่วันนั้นไม่รู้ว่าเป็นคราวเคราะห์หรือผีผลัก เขากระโดดลงจากรถแล้วเสียหลักล้มลง ขาข้างหนึ่งสอดไปอยู่ใต้ท้องรถ ลูกล้อหลังของรถเมล์จึงบดทับขา กว่าจะช่วยกันพาไปส่งโรงพยาบาลก็สายเกินแก้ หมอวินิจฉัยแล้วสั่งเข้าห้องฉุกเฉินให้ดมยาสลบ แล้วตัดขาทิ้งไปส่วนหนึ่งตรงที่กระดูกแหลกเป็นชิ้นๆ แต่ยังช่วยประสานกระดูกที่เหลือให้สมานกันได้อีก การรอให้กระดูกเชื่อมเป็นท่อนเดียวกัน ต้องใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึงปีครึ่ง พอลุกจากเตียงคนไข้ได้ต้องฝึกเดินอีก สองสาม เดือน ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงตัวจนคล่อง หมอถึงอนุญาตให้กลับบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ในตอนนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นายโกศลประสบเคราะห์เพราะกรรมคราวตีหมาขาหักตามทัน อันว่ากรรมที่จะตามทันคนเราในชาตินี้ต้องครบองค์สามคือโกรธที่หมาเห่าห้ามยังไงก็ไม่เชื่อ โกรธเริ่มที่ใจเป็นอย่างแรก เมื่อห้ามด้วยวาจาแล้วยังเห่าอีก กายจึงลงมือใช้ท่อนไม้ฟาดขาหลังสุดแรงเกิดจนขาหัก ครบถ้วนในการสร้างกรรม ทั้งกายวาจาใจ ผลกรรมจึงรุนแรงทันตาเห็น ลำพังคิดในใจอย่างเดียว หรือกลด่าทางวาจาอย่างเดียว แม้กระทั่งทุบตีมันโดยไม่มีเจตนา แค่เงื้อไม้ขู่แล้วพลั้งมือตีลงไป ผลกรรมยังมีเหตุพอบรรเทาโทษให้ เอาไว้ไปตามสนองกันในชาติต่อไป นายโกศลเป็นคนรุ่นเก่า เมื่อปู่ย่าตาทวดพูดอย่างนั้นก็เชื่อฟังไม่โต้แย้ง ยอมรับผลของกรรม ไม่ได้ผ่านแก้แค้นเอากับหมาตัวอื่นที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วย กรรมจึงไม่ติดตามข้ามภพข้ามชาติ หลังจากทำใจได้ ยอมรับกับความทุพพลภาพแล้ว นายโกศลไม่ยอมแพ้ต่อสังขารอันพิการ อาศัยว่ามีเชื้อสายเป็นชาวอีสาน ทำอาหารพื้นบ้านในแถบถิ่นนั้นเก่งพอตัว ก็ริเริ่มลงทุนทำเพลิงหมาแหงนหลังคามุงจาก ตั้งโต๊ะเหล็กพับทำไก่ย่างส้มตำลาบน้ำตกหมูเสียบไม้ปิ้งขายกับข้าวเหนียว ตอนเปิดขายระยะแรกมีชาวอีสานพลัดถิ่นมาทำงานก่อสร้างอุดหนุนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะโครงไก่เสียบไม้ปิ้งไม้ละบาท จะซื้อคนละสี่ห้าไม้กินกับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ แค่นี้ก็เกิดมีเรี่ยวแรงแข็งขันทำงานก่อสร้างได้ถึงไหนถึงกัน อันว่าการปิ้งไก่ย่างไก่นั้น จะต้องมีกะละมังวางอยู่บนโต๊ะเตี้ย ในกะละมังมีไก่สดที่ชำแหละเป็นชิ้นบ้างเป็นตัวบ้าง เพื่อคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้โอชารสเสียก่อน เขาทำเพียงคนเดียวไม่มีผู้ช่วย ถ้ามีลูกค้ามายื่นสั่งของอยู่หน้าแผง ก็ละมือจากกะละมังไปขายตามสั่ง ตอนนี้เองหมาสัญจรในละแวกนั้นอาศัยทีเผลอวิ่งมาคาบไก่ไปกิน คาบได้เท่าไหร่ก็ตามจะโกยแนบหายลับไปอย่างรวดเร็ว และไม่ใช่ตัวเดียวที่บังอาจ ดูเหมือนหมาข้างถนนทุกตัว พร้อมใจกันวิ่งราวไก่ของเขา เขาเอาเศษอิฐเศษดินขว้างก็แล้วตวาดไล่ตะเพิดก็แล้ว ไม่มีตัวไหนเข็ดหลาบสักตัวเดียว นายโกศลเจ็บใจขึ้นมาจนเผลอตัวเอามีดสับไก่วิ่งไล่กวดหมา ตั้งใจจะสับมันเป็นชิ้นๆเอามาปิ้งแทนไก่ ลืมไปสนิทว่าแข้งขาไม่ดี พอออกวิ่งไล่กวดแทนที่จะไล่ทันกลายเป็นตัวเอง ล้มคว่ำขมำหงายตามประสาคนขาสั้นข้างยาวข้าง อับอายชาวบ้านที่เดินไปเดินมาแถวนั้น ซ้ำร้ายขาข้างที่โดนตัดกระดูกออกไป เกิดอักเสบขึ้นมา เพราะไม่ใช่กระดูกท่อนเดียวกันดังเดิม เป็นเพียงการสมานติดกันด้วยการดูแลทางแพทย์เท่านั้น ตกเย็นขาเจ้ากรรมจึงบวมชึงจากฝ่าเท้าถึงหัวเข่า ดูเผินๆเหมือนคนเป็นโรคเท้าช้าง เดชะบุญที่คนข้างบ้านรู้จักพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านอยู่ที่วัดแถวแถวเมืองปทุม เก่งทางน้ำมันมน ใช้ถูทาคนกระดูกหัก กระดูกจะประสานกันสนิท ลดอาการอักเสบได้อย่างชะงัด ตกลงต้องเหมารถสี่ล้อเล็ก ให้เพื่อนบ้านประคองขึ้นนั่งบนกระบะท้ายไปกราบนมัสการหลวงพ่อรูปนั้น ให้ท่านเมตตาช่วยรักษา แต่จะกลับบ้านทันทีเลยไม่ได้ต้องนอนค้างที่วัด ให้เด็กวัดที่ผ่านการอบรมมาดีแล้ว นวดขาด้วยน้ำมันมนต์ทุกเช้าเย็น อย่างน้อยสามวันอาการถึงจะทุเลา ระหว่างนั้นหลวงพ่อแวะมาให้กำลังใจอยู่เสมอ วันหนึ่งท่านกล่าวขึ้นเหมือนรู้เห็นชะตากรรมของเขา กรรมใหญ่ผ่านไปแล้ว เจ็บขาคราวนี้เป็นแค่เศษกรรม แต่ก็ยังมีเศษที่หลงเหลืออยู่อีกคุณโยม ต้องทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรเสียก่อน เหมือนกับคนเรา เวลาติดหนี้สินผู้อื่นเป็นเวลานาน เพิ่งชดใช้หนี้ให้เขาไป แต่ยังไม่เคยเอ่ยปากขอขมาลาโทษที่หายเงียบไปนาน กว่าจะใช้หนี้ได้ก็ปล่อยให้เขาเชงเง้อคอรอแล้วรออีก ถ้าทำได้อย่างที่บอกกรรมอันนี้จะเปลี่ยนเป็นอโหสิกรรม นายโกศลทราบว่าท่านหมายถึงกรรมอะไร ที่จะตามสนองเขาอยู่อีก ขณะนั้นยังนอนให้ศิษย์วัดทาน้ำมันมนต์ ได้แต่พนมมือไหว้ท่านอย่างซาบซึ้งในเมตตาธรรม ขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาชี้แนะทางสว่างให้กับผม แค่คุณโยมตั้งจิตว่า จะไปทำอย่างที่หลวงพ่อชี้แนะ เจ้ากรรมนายเวร เขาก็โมทนาใหม่ในจิตอันเป็นกุศลแล้ว ยุติการจองเวรจองกรรมกันเพียงเท่านี้ เมื่ออาการอักเสบที่ขาทุเลาลงใกล้จะเดินได้ตามปกติ นายโกศลก็ถวายสังฆทานกับหลวงพ่อนั่นเอง ไม่ต้องไปหาพระดีพระขลังที่ไหนอีก หลังจากนั้นเรื่องขายไก่ย่างส้มตำ เป็นอันพับเก็บเข้าลิ้นชัก เพราะเกรงว่าจะมีเหตุให้เกิดเรื่องขุ่นเคืองกับพวกสี่ขาข้างถนน คราวนี้เขาหันไปซื้อไม้ระดับมารดน้ำพรวนดินเอง อาศัยว่า เคยอยู่ดูแลตะโกดัดที่บ้านคุณหลวงหลายปี รู้ลู่ทางว่าควรทำยังไงถึงจะดัดไม้แคระธรรมดา ให้เป็นรูปทรงงดงามน่าซื้อไปประดับบ้านได้ ตอนนั้นข้างบ้านของเขา มีที่ดินซึ่งเจ้าของทิ้งร้างไว้อีกหนึ่งไร่เศษ นายโกศลก็ขอยืมเป็นที่เพาะชำไม้ประดับ เมื่อเจ้าของรู้เข้าก็ไม่ขัดข้อง ดีเสียอีกที่มีคนมาช่วย ถางวัชพืชให้โล่งเตียน ทำให้คนมักง่ายไม่กล้าเอาเศษขยะมาทิ้ง เขามุมานะอยู่กับดัดแปลงไม้ประดับให้งดงามน่าซื้ออยู่หลายปี จนกระทั่ง ขายได้เงินมากมายพอตั้งตัวได้ สามารถซื้อที่ดินแปลงนั้นเป็นของตัวเองในท้ายที่สุด ต่อมาความนิยมเรื่องไม้ประดับเริ่มซาซาไป เขาก็หาพันไม้อื่นๆ ที่อยู่ในกระแสนิยมมาขายอีก เมื่อความรวยถามหาผู้หญิงก็ตามมาเป็นเงาตามตัว ได้เมียสวยเป็นคู่ครอง มีลูกด้วยกันหลายคน แต่ละคนก็เคยผ่านการร่ำเรียนอยู่ที่โรงเรียนของอาจารย์ใหญ่ทั้งนั้น เล่าถึงตรงนี้ท่านหันมาถามว่า รู้ไหมว่าเล่าให้ฟังทำไม เมื่อตอบว่าไม่รู้ ท่านก็อธิบายให้เข้าใจ เธอเป็นเด็กเกเร ชอบรังแกสัตว์ทุกชนิด เห็นหมาเห็นแมวหรือนกเป็นไม่ได้ จ้องจะเอาหนังสติ๊กยิงมันเล่นเป็นเรื่องสนุก โดยไม่รู้ว่าผลของกรรมมีจริง อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังไปแล้ว เธอเป็นเด็กหัวอ่อน แค่หยุดเกเรรังแกสัตว์เสียอย่างเดียว ชีวิตจะดีขึ้น จำคำพูดของอาจารย์ไว้ให้ดี เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ปัจจุบันผมเองอายุหกสิบเศษ นอกจากหยุดรังแกสัตว์ ยังให้ความเมตตาดูแลพวกมัน ตามแต่เวลาและโอกาสจะอำนวยให้ ถึงแม้ผลบุญจะไม่ทำให้ร่ำรวยอะไรขึ้นมา แต่สุขภาพดีเยี่ยมไม่เจ็บป่วย ถึงขั้นต้องพึ่งมือหมอแม้แต่ครั้งเดียว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้